สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมกับพาท่านผู้ชมมา ขอโชคขอลาภจากปู่พญานาค ปู่ศรีสัตตนาคราชครับท่านผู้ชม อยู่ที่วัดป่าพุทธอุทยานตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ สำหรับมื้อนี้กมาตามต่อตัวเลข ไปฝากท่านผู้ชมทุกๆคนครับ งวดของวันที่30 ธันวาคม 2564 นี้ครับ เพื่อท่านผู้ชมสิได้มีโชคมีลาภเนาะครับต้อนรับปีใหม่เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นสิเมตตาให้ตัวเลขเป็นตัวเลขอีหยังครับท่านผู้ชมเพราะว่าหลายงวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้มาตลอดครับบางครั้งก็ให้ งวดเว้นงวด ครับท่านผู้ชมบางครั้งก็ งวดติดๆกันเลยก็มีครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับสิ่งที่ผมบอกสู่ท่านผู้ชมฟังก็คือ เลขออกมาตลอดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้เนาะครับ มาเบิ่งพร้อมๆกันครับ
ใจกุมารมุ้ยไผเอาบอกกุมารเมื่อนี่ เฮ้ยกุมาร กุมารครับ
สวัสดีครับหลวงตาก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับหลวงตา
เป็นไหม
สวัสดีครับกัน
สวัสดีหลวงปู่ก่อนครับ
อ่าอ่ะ
ในงานทำบุญพี่อยู่ไหน
สวัสดีครับ
มาทางนี้ทางนี้
โอ้ยผมยาวแล้วนี่พอตัดแล้วนี่ พอตัดแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อย
สวัสดีคร
เอาไฟพอั
บเก่งมากเลย เก่งมากเลยเอา ดูดเอาอย่างนี้เลยดี นั่นดูด ผลไม้ อร่อย ความควบเร็วกว่านี้
สามแล้วครับ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจา วะเจตสาวาอิมังสิริสัตตนาคาราชนามะกังอาหังวันทามิสัพพทาสัพพสุทธิภวันตุเมข้าพเจ้า ขอน้อมกายวาจาและจิตใจกราบไหว้ วันทาพญานาคราชนามวาสีสัตตนาคราชตนนี้ขอความสุขสวัสดิ์จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุสาธุ
นั่นแหละ และ
ปู่ครับมื้อนี้ลูกหลานทุกๆคนก็มาขอโชคขอลาภจากปู่คือเก่าครับงวดของวันที่30 ธันวาคม 2564 นี้ครับ สิ่งใดที่ลูกหลานได้ล่วงเกินกับโปรดอภัยให้ลูกหลานทุกๆคนได้เด้อครับปู่ครับ ลูกหลานกับมาพึ่งบารมีครับมาขอโชคขอลาภคือเก่าครับ ของ ลูกหลานกับขอตัวเลขครับลงครับปู่ครับ ตัวเลขของเลขท้ายแล้ววันที่1 3ตัวตรงๆครับ ของฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับปู่งวดวันที่30ธันวาคม64นี่ครับขอให้ปู่ ให้ตัวเลข ตรงๆกับลูกหลานทุกๆคนและกับ FC ทุกๆคนที่เขามารับชมคลิปนี้เด้อครับปู่ ขอให้ทุกๆคนเขาได้โชคได้ลาภ ได้จับเงินหมื่นเงินแสน ตามความปรารถนาของเขาทุกๆคนเลยครับปู่ครับเพราะว่า ก็ ให้เป็นของขวัญปีใหม่ครับ คนที่มาเบิ่งคลิปนี้เนาะปู่ ครับ ตัวผมเองผมก็ เพื่อเป็นแนวทางและก็เป็นสะพานบุญให้ครับให้เขามากราบไหว้ปู่ ตามที่ ปู่ปรารถนาครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็อยากได้ตัวเลขตรงๆคือเก่าล่ะครับปู่ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขที่ปู่สิให้พร้อมๆกันเด้อครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับลูกทุกครับก่อน
เอากระถางใหญ่มาใส่นั่นนะ ใส่นั่นนะ
สาธุลูกทุกครับลูก ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับเลขธูปตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เนาะครับ จาก ปู่ศรีสัตตนาคราชครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมก็จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอเบิ่งพร้อมๆกันครับ แล้วก็หลานชายกับมาน้ำครับมื้อนี้ครับ พา มาเที่ยวน้ำครับ
บ่ได้พามาบอกเลขเด้แต่พามาเฮ็ดบุญ
อยากมา ครับ มาทำบุญน้ำแล้วก็มาเที่ยวน้ำครับหลานชาย พี่เอาตังไปให้หลวงปู่ยังไหนไหนตังที่พี่อยากจะทำบุญ โน่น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 กลับเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาตังก่อน
เอาตังกับยายไปให้หลวงปู่ไป ครับอะไรลูก
ให้
เดี๋ยวตาพาไปเดี๋ยวเอาตังกับยายก่อน
ดูอะไร
ดูครับ
เบื้องหน้า
ดูอะไร
เขาบอกว่าเขาเห็นพระ
เหรอ
เขาบอกว่าเขาเห็นพระอยู่ตรงนั้น
เป็นพระเออพาไปเบิ่ง
ดูสิ
เดี๋ยวพระพุทธรูปได้
สีเขียว
เดี๋ยวตังไปถวายหลวงปู่ก่อนไป
ไหนตังพี่อยู่ไหนเมื่อกี้
กับยายบอก
ไปถวายหลวงปู่เลยไปเลยครับไป
ครับนู่นหลวงปู่อยู่นู่น
ครับ
สวัสดีครับ
เก่งมาก
กราบปู่ด้วยกราบปู่ด้วย
คนเก่งเนาะ คนเก่งเนาะ เดี๋ยวอุ้มก่อน
ให้ปู่อุ้มด้วย
คนเก่งไม่เป็นไม่ได้
กราบปู่หรือยัง ลูกค้าปู่ก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งรอก่อนลูกนั่งรอก่อน นั่งรอหน่อยนั่งรอ มาเลขอะไรนะ ดูสิ เลขอะไรลูก ไหน
ตัวไหนตัวไหนมาดู
เอาแล้ว ไหนชี้เลย
ครับ
เรียกอะไรครับ
มันล้มแล้ว มันล้มสองอันแล้ว
เลขนี้
มันล้มอันนี้แล้วอะ
อย่าไปจับนะลูกครับ มันร้อน
ก่อนครับ
มันร้อนนะลูก อันนี้แต่มือ อันนี้แต่มันล้ม อันล้มแล้ว
ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่ 1 เนาะครับ ก็คือเลข 5 ครับ
เลข 5
เลข 5 ครับ
เลขฝาแดงๆ คือหยัง
เลขฝาเอ็มร้อยบ่ เลขฝาเอ็มร้อยก็คือเลข 152 ครับ
ทะเบียนบ้าน
แม่นครับ ทะเบียนบ้านผมเอง นี่ไงครับ
152 เลขธูปก็มาเลข 5 เนาะ
ครับ เลขธูปตัวที่ 1 คือเลข 5 ครับ แล้วก็เลขฝาเอ็มร้อยคือ 152 ครับ เลขที่บ้านของผมเองครับ ครับ
เลข 5 เหรอ เลข 5 แหละ เลข 5 แหละ
เลข 5
มันไม่ใช่เลข 2 มันไม่ใช่เลข 2
ระวัง ระวัง ระวัง
ระวังไฟนะลูก ร้อนนะลูก
เอาวางไว้ไป เอาไปเดินเล่นไป ไปเดินเล่นก่อนนะ
ไป ไม่ใช่วางไว้ตรงนี้
โอเค ไป ไปหา
ตาสอบถามแล้ว
พี่ระวัง ระวังลื่น
เลขธูปตัวที่ 2 มาเนี่ย
แม่น เลข 9 ครับ
เลข 9 ตัวแรกคือเลข 5 ตัวที่ 2 คือเลข 9 ครับ
ท่านผู้ชมครับ เลขธูปตัวที่ 2 ก็คือเลข 9 ครับ นี่ครับ ที่ขอจากปู่ศรีสัตตนาคราชครับ 59 ครับ
บ่ทันได้ตรวจลอตเตอรี่ได้นี่ บ่แม่นน้อยๆ
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 กันครับท่านผู้ชม ครับ
จะมีงานเนาะ
เลขธูปตัวที่ 3 ครับท่านผู้ชมครับ
งาน
ที่ผมเขยอีสานใต้ครับ ขอจากปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับ ก็คือเลข 3 ครับท่านผู้ชมครับ
สวดมนต์ 15 บวงสรวงทั้งวันเลย
593 ครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ งวดของวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี้ครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดีครับ สมปรารถนา มีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่ครับ เฮงๆ รวยๆ เด้อครับ
593
593 หรือ 563 ครับ ก็อย่าลืมตัดซื้อนำแน่ครับ เลข 9 กับเลข 6 ก็ตัวเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ สำหรับฝาเอ็มร้อยที่เห็นอยู่นี่ก็คือที่ผมนำมาถวายปู่ครับ 152 ครับท่านผู้ชม ก็ตัวเลขก็มีส่ำนี้ครับเนาะ ครับ เลขธูปที่จุดนี้ก็คือเลขปู่ศรีสัตตนาคราชครับ อยู่ที่วัดป่าพุทธอุทยาน ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ในท้ายคลิปนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆ บริเวณวัดเนาะครับ นี่ครับ
แล้วก็สิบอกบุญนำ
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือปู่เนาะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากสิมากราบไหว้เนาะครับ ก็มาได้เนาะครับท่านผู้ชม มีความสวยงามครับ เดี๋ยวเบิ่งบริเวณรอบๆ เนาะครับ ข้างล่างนี่ก็สิเป็นแม่น้ำล้อมรอบครับ วัดนี้ก็อยู่บนเขาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่ผมมาขอโชคขอลาภเนาะครับ ตรงนี้ก็ยังบ่ทันเทปูนครับ บ่ทันเทพื้นเด้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นก็เทพื้นแล้วครับ นี่ครับ มีความสวยงามครับ ครับ ก็คือหลวงปู่เพิ่นสิเฮ็ดพิธีบวงสรวงครับ บวงสรวงปู่ศรีสัตตนาคราชครับ วันที่
14 14 นี่สวดมนต์ไง
วันที่เท่าไหร่นะครับหลวงปู่ 15 เนาะครับ
15 บวงสรวง
15 บวงสรวง ที่ 14 สวดมนต์
ครับ วันที่ 15 บวงสรวง วันที่
14 5 โมงเย็นสวดมนต์
ครับ
ค่ะ ก็บอกบุญสำหรับท่านเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
ที่อยากร่วมพิธีบวงสรวงปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะ ที่วัดป่าพุทธอุทยาน ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
วันที่ 14 15 16 มกราคม 2565 เนาะค่ะ
ครับ
เพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ศรัทธาในองค์ปู่ อยากมาร่วม
<coughs> อยากสิมาร่วมทำบุญครับ
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมงานเนาะ
ค่ะ
พิธีบวงสรวงก็มาได้ครับ
ค่ะ
เดือน
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาร่วมบุญกันหลายๆ เนาะค่ะ ปู่ก็จะได้มีทุนทรัพย์ในการพัฒนาหม่องนี้เนาะค่ะ เทพื้นให้มันแล้วเนาะจ้ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะถ้าได้เงินหลายปู่ก็สิสร้างเจ้าย่าเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ เป็นความประสงค์ของหลวงปู่เจ้าอาวาสเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ฝากบอกบุญท่าน
ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส
ค่ะ ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสด้วยค่ะ
ครับ ฉลองตราตั้งหลวงปู่นำครับ หลวงปู่ก็ได้เป็นเจ้าอาวาสอย่างถูกต้องครับ
ค่ะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ
ครับ ก็คือวันที่ 14 วันที่ 15 ครับ 2 วันครับท่านผู้ชม ก็มา
เป็นวันมันเลย
14 15 16
อ๋อ มี 3 วัน
เออ 16 ก็เลยออก
ค่ะ
อ๋อ ก็คือวันที่ 16 นี่คือเป็นวัน
ค่ะ
ที่ได้
ใส่บาตรเรียบร้อยหมดแล้ว
มีโชคมีลาภครับ วันที่ 16
เผื่อว่าวันที่ 15 มีการบวงสรวงอาจจะได้ตัวเลขนะคะ ค่ะ
ครับ
นั่นร่วมบุญนำกันเนาะค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
เดือนมกราคมเด้อครับท่านผู้ชมครับ พิธีบวงสรวงครับ 14 15 ครับ ก็มาได้เนาะครับ